สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ไปพาเพื่อนมาเที่ยว เอ่อ ไปนักมา
Christmas market.
Christmas Market นะคะที่ครูเดสฮามนะคะ นี่ค่ะ โอ้มีเชียร์ alles möglich
Mhm.
วันนี้พามาเที่ยวรูเดสฮามนะคะเพื่อนๆมาเที่ยวเอ่อ Weihnachtsmarkt Christmas Market อันนี้เป็นของที่ระลึก นี่ Was ist das da drin?
ไม่รู้
Glüh Glühbier. Ah, guck mal.
สวย
งานนี้ก็มีของขายเหมือนบ้านเราเลยนะคะเพื่อนๆ
Die Tickets habe ich. Ich habe auch Leos Ticket.
ซารามิโฮนิก <laughs> อันนี้อะไร อันนี้ขนม อันนี้เป็นขนม วันนี้ วันนี้ก็มาเดิน Christmas Market นะคะนี่ค่ะ
Naja, guck mal schön, überall, da gibt es Läden. Da gibt es auch noch ganz andere Läden.
สวย
Ja, genau. Also die ganzen hier. Voll langweilig. Da könnt ihr auch mal wieder.
หลังจากที่เราเดินมาแล้วเราก็มานั่งที่ร้านอาหารนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ร้านอาหารนะคะเพื่อนๆ พอดีร้านอาหารเปิดเพลงก็เลยถ่ายเป็นภาพนะคะ นี่เป็นอาหารของเราค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ อันนี้เป็นหมูนะคะทุกคน นี่ก็เป็นที่เราออกจากร้านอาหารแล้วเราก็เดินมาต่อนะคะ ก็เมืองรูดิสฮาม รูดิสฮามนี่เป็นเมืองที่สวยเมืองหนึ่งนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากมายนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่นี่เขาเรียก Weihnachtsmarkt นะคะ หรือ Christmas Market นั่นเองนะคะ ก็จะมีร้านค้าร้านขนมร้านทุกๆอย่างมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นเทศกาลในช่วงใกล้วันคริสต์มาสก็จะมีแบบนี้นะคะ เกือบเกือบจะ ก็เกือบเกือบจะทุกเมืองนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ก็บางบางที่ก็เป็นเดือนนะคะ บางที่ก็เพิ่งจะเริ่มนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็เอา
Oh, da gibt's Käsespätzle.
คริสต์มาส market มาฝากเพื่อนพี่ๆน้องๆนะคะ เราก็เดินมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็สิ้นสุดการเรามาที่ทางเดินที่เราเข้ามาแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ